สบายดีพี่น้องกับทักไายสบายดีสวัสดีทุกทีทุกคนนะยินดีต้อนรับกสูดช่องน็นอินดีพี่น้องวันนี้มาเห็ดคัวน,น้ำเผินอีกเนาะพี่น้องฝนตกตกแต่สเาสาร์ผู้พี่น้องเอ้ตกแตจ๊สเสาร์นี่ฮะก็เสาร์เนาะน้องอันบดได้มาสองมื่นเนาะพี่น้องเรือให้อีพ่อมาแทนป้าป้าป้าท่านมันมีก็สีมาเห็ดกระเพิ่นเนาะพี่น้องมันมีมือที่สี่เนาะ น้องอันเหตุซองมือแล้วก็ซองมือบอดเหตุกะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งความคืบหนาเนาะพี่น้องว่าครัวหมู่บ้านตั้งหลงงังเขาครับไปหอดไซแล้วพี่น้องเลยเห็ดได้ร้ายเติบแล้วพี่น้องซักไปหอดหมดจะหอดกลางเลยเนาะฝากนะ,พกกนะ,กะเพิ่อการซักแน่แหละก็เลยบอดเหตุถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิง่ง่เถื่อนเนาะหากะชิม,มาถ่ายนี่แหละพี่น้องไปเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้กัคือเพิ่นตอกเนาะพี่น้องเพิ่นตอกลักลงไปเนาะตัวนี้เพิ่นกะขำไปนี่ซุ้มนี้เพิ่นขำไปเอา้าแต่ซุ้มไหนเพิ่นตอกลงไปเนาะมันบ่ทันเลิกก็ได้มันก็ยังง่ายอยู่พี่น้อง ไม่จะไปเสิไปเห็ดอยู่ผากนี่ยนาะพี่น้องสองผักกำกัลังขามไปฝากนะนเห็ดน้ำผึ้นอยู่ผากแบ่ง อาจาเนี่ยได้มาพูดใส่แบบนนะเครื่อนี้เพื่อกำลังสักต่อได้พี่เนาต่อใหม่เอาะเพาะามันบ่ถทงดินนะนะ

เ้ำใส่รต่มฮะอันนี้ฮะน้ำเลิมไรแหน้ำาวาขึ้น ที่เฮาสีซักลักเนาะพีนะเนอะเฮาผูกสายใส่ใส่ไอนานามม้นันงามเนาะเฮาก็ถิ่มลุงเ้ากำลังสัตทางกั้สกักก่ทางนะพี่นเนงทางเบื้องนั้นเนาะ

ต้องคนผูก <Unter> ผ <and enough problem> ู <đó six meal> ้หนึ่งผ้าผู้นึงช่ไปได้ไหจกนนนอเป่า้วหด้วหมล้วหม้วหด้หม้วห้วหมลด้มด้มด

ดูไวกเือมันดันออกเด้อเฮือเเฮือดึงเียไปจ้ะเออเฮือมันดเียเอาเืเอาของนักขามอีกดึงเือไปทางนักขามเฮือเงินเพือรักเพือรัช่างตีนเพื่อออกันหนึ่เขามามันยังอยู่บนเก่าเ ตอนนี้ห้ามาตั้งแต่อันนั้นแล้วพี่น้องไอ้แมาตั้งแต่คุณแล้วเนาะตกได้บลายปันไดมาต่อใหม่แลมใหม่อีกเนาะฝนกระตกเป็นต่อใหม่แลมใหม่อยู่เถอะพุ่เนาะใหม่กับเรือน้อยหนึ่งพี่เนาะสั่งเข้าอีกอยู่เนาะ เดี๋ยวครับทอนนี้แหละสั่งเพิ่มอีกสั่งใหม่อีกอยู่เพิ่มอยู่ทัตรมาส่งนี่บัตรนะไรบัตรเบิร์ดใหม่ตัวนี้ก็จะจังถาใหม่ได้นี่คือเนอะคือสบมืออื่นนี่คือสีเห็ดมืดเ,เนาะมือแรงกัน สไดายเติบยุ่ตัวนั้นทำต่อเลยไปเดี๋ยวห่าอันนี้ต่อพี่น้อเดี๋ยวพากันต่อใหม่พักเถียงเนาะเดี๋ยวแานแกงนมใหม่อยู่เพื่อนเพื่อนชาแตนเพื่อนแม่หลวงปอขึ้นเขาเทียงก็แกงนมอใม่ <laughs> hết phần mình <laughs> mình đêm mà sợ <laughs> mình nhạc hẹn <laughs> mày <có> bớt <laughs> bớt lại lại bớt xong rồi nó phần cả đi vì nó Hãy subscribe cho kênh ถ้ากันกินข้าวเทียงเนาะมันตอกยาเนี่เมื่อไหร่น่มันแหี้ยน้อกินข้าว กงรก็าฟังเมืองพี่น้องฝนสีเศร้าอยบ่ทานได้ลงต่ออีย่บนเนาะท่านฝนเศร้าก็ลุงต่ออีท่านฝนตกเก่งสีน้ำขันนะ่เ้าแดเตรียมใจ ่พี่น้องเดี๋ยวเอาถ้ากันกินขา้าวกินน้ำกนเนาะกินข้าวเที่ยงก็พี่เขากับแกงน้ำมเัเอามกินก็ไม่หยันเลยคือตะมุดเหพี่น้องหลังจากกินเผาแล้วเนาะเดี๋ยวสิผ้ามาเบิ่งหัวก็จะหน่อยน้องอันบกอยได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าเห็ดหัวกระเพิ่นเนาะก็เลยจับหันจับหนีพี่น้องตอนเพิ่นตอกเพิ่นยังกะ เลยอกบัได้ทายเห็พี่น้องเบิ่งเนาะการอีพอมาเห็ดน้ำเรืออะไรพี่น้องเนาะอันสฉียได้ทายเนาะเพราะว่าบัคือส่วนเห็ดแหลกเนะาะบัวคอยอันนี้เป็นได้แบบนี้เห็ดนี่มันต้องในจับหันจับหนีซอยกันขนาดพี่น้องเนาะอันก็เลยบัวคอยได้ทายสัมไปเดี๋ยวสิบห้าพี่น้องมาเบิง่งเนาะบาคุ้นนะหอดไซพี่น้องเลยอกบัได้ให้เบิ่งแบบละเอียดขนะาดเดี๋ยวกับอันสิมาให้เบิ่งแบบละเอียดเนาะว่าเพิ่นซักไปหอดไซจะได้หขนาะพี่น้อง เียวมือแรกยังสีได้ใเห็นพี่น้องเบิ่งคักๆเนาะเพราะวา่ามือแรกบางเทือ่อปลอน้องอันมากพี่น้องนี่อันนี้เพื่อนกะมันอยากลุบลงพี่น้องบอลน,นะเนาะเพราะวา่าสิวะจะได้มันซักเนาพี่น้องแล้วเพื่อนกะเพื่อนกะซักต่ำลงต่ำลงพี่น้อง อยากรูปลงจัาหน่อยมีแต่บัณฑนิตเกษสรให้ซักเบิดขึ้นหแหนเนาะเพราะว่าเขาซักตามเสือกสลิงเดเสือกเล็กนี่มันก็ย้อนลงทางกลางถ้าเอาเป็นแนวมันเนาะบัณน,นี้มันบ่อยากเข่งแหละพี่น้องแล้วมันก็เอ็นลงทางกลางนี่มันอยากอันนี้ลงลงเจัาหน่อย คาดว่ามือแรกงน่าจะได้ต่ออีกเล็หน่อยพี่น้องน้ำมันแห้งแห้งเนาะน้ำมันขึ้นนี่เด้น้ำมันอยากไหลแห้งเพราะว่าฝนตกขันตกดิ้นตลอดพี่น้องอันนี้ว่าตกบ่แห้งได้นี่มันตกน้อยหนึ่งมันก็ขึ้นหอดครัวเขาแหละเพราะว่าครัวเขามันต่ําน้ำมันเลิกบ่คือบ้านอื่นเขาเจาเนาะบ้านอื่นเขาหันน้ำมันตื่นเดี๋ยวครัวมันจะอยู่อยู่สูงแต่อันนี้มันต่ำบางทีนี่ ซักได้ไลยเติบพี่น้องเบื้องนะ้กรประมาณนี่เขาเอื่นเป็นหลอกได้ประมาณสามหลอกกูแหละเขาซักไปแต่ว่าเขาบวอท่านบวอท่นานซักให้มันแล้วเลยเห็นะซักไปประมาณสองสามหลอกเปลือกนะมือเส้านี่เพื่อนกระจายเนาะกรายก็คือซักใหม่ควยกันทั้งรุมหนแหละแถวนี้กันย่างไกลเติบแหละพี่น้องเพื่อมันิจอดกันออกไปนอกมันเฮงซักษาเนาะ ก็คือซักโตัวตามฝั่งนะนะตามฝั่งมันซักง่ายบน่อนี่แห้งน้ำไร้แห้งพี่น้องแหง้งซักงายนี่พี่น,อน,น้องเก็ดขึ้นกับอันนี้เลยทาปูน อยากให้ควแาเหลวไวๆเห็นเลยเนาะพี่น้องฝ่าว่าอันนี้เนาะฝาว่าได้เที่ยวไปพี่น้องเอ้ยนี่กะงอันกนมะมาเห็ดควาน้ำผินเนาะมาเห็ดควาน้ำผินมือนี้เพราะว่าเปลี่ยนกันก็พอหอนูนัออ้นหนูเราไปตัดเสื้อพี่น้องไปซือ้อองเราก็เลยเบาว่างเนาะ เอาไว้ถ่ายติดตามบึงหมอแร่งพี่น้องว่าสิเป็น,<ร>ปนพื่อนเพื่อนก็นกกนมาส่งใหม่ห้าอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องส่งใหม่รอบที่สองเนาะรอบแรกเห็นเพื่อนมาส่งแต่แปลดูแหละที่ทำซีมือทำมือที่แล้วเพวกนก็นมาส่งอีกเนาะรอบที่สองเพราะว่าใหม่ห้าบ่พอห้าสั่งเพื่อนเนาะสั่งเพิ่มพี่น้อง,อ,งอันนี้ที่ห้าซักไปมือเสาร์นี่พี่น้องได้หอด อันนี้ก็สีาพากันมาคนนั่น,น,นเออ <c oughs> เริ่งชิววิทย์ได้นี้ บ่ได้เงินเด้อเว้คนไปกองไหวคือเก่านาฬิกาใหม่ครับ รอบนี้พี่จังล่ำมาจากใหนปะเนี่ยเาว่าคนเวแล่งเงวดก่อนเนาะพี่จังล่ำาากไหนเรางบว

โอ้ยบ่ดีเลยมีเลยบ่ยุดโดนสองปีตั้งสามปีเอากองให่ชุ่มมันหน่อยก็กองใหม่หน่อยนับเลยบ่บ่บ่คือวางหันเด้วางหันเท้าบ่ได้อะไรบ่ได้นับจะเอาลุงนับเลยเนาะเพราะว่านับเลยหรือได้นับแต่เอาลงมันฉีดงานั้นยากนับกลุ่มหัน บุกอ้อยพลาดหรอกครับางก่อนยังพ่อของผมยันมาอยากนับนนคันบ่มมนับนทำอินบางบ่พ่อเสียเขาเนอะแต่ว่ารอบนี้กะนร่าบอกอยากไงคือรอบทำอินนี่ร่ามันยัดหน่อยมันหน่อยกว่าแต่ก็แต่รอ,อ,อบก่อนหลายเนาะหลายแหี้ยหรือล่องว่าก็อันนี้เบ้าง Đại đại, đại, ăn mình đại điện nhân mãi đại học hàm mãi hàm rồi luôn, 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 luôn. đó mãi hàm mãi hàm mãi hàm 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 เขาบอกว่กมนย่าอีัน้มาเอมืเอาแกเอาอมิงกกินบกะต้กงแตพื่นก็กำลังบอกตกรงราคากันอพาใหม่มันอยากหน่อยพี่เนาะก็สิคอเพื่อนแหนจะน่อยเนาะมันบอได้คือหลอกก่อนดิหลอกก่อนมีใจร่างง่าย รอบนี้ล่ำบรรยักไงบันไดเป็นก็เสียายเงินก็พอมันก็น่อยแอลี่พี่น้องรอบนี้เรื่อเรื่องเสียใจบางบอกเขาไปตบตบพวกมากเกินหันนในลักสุดเนี่ยวิจิขรเขื่อนพิลึกกอง อันนั้นพี่น้องถ้าครัวเฮาเที่ยวบ่ได้เนาะเพราะวา่าค่าอันนั้นสลิงเฮาหนาม,มันขึ้นพี่น้องเฮาก็ต้องมาแปลงทาให้รถเที่ยวเนาะทาเพือเวลารถสิข้ามผ่ากนนะเพื่อกลัวเฮาสิเลี้ยวกะยังถึงนะนะอันนี้ก็ซอยกันแปลงทาเฮาแปลงขุดทั้งข้างมากพี่น้องขุดทั้งข้างมันจังหน่อยเนาะ เพื่อว <c oughs> ่าให้โหลดไปได้รอยกันแปลงพี่เนาะพุดก็ได้ขึ้นท่านี่เลยเนาะ

แดงนะะเดี๋ยวเอานี้ไปห้องบนดดลงเอาท็อปใต้ลัวฮากับทรานเหตุพี่นอฝากก่อนเนาะ สีเลียสีเรียกะสอบแล้วคนเนียกะสอบไปแล้วไอกสอบน่อยเอาไปพูดาเดี๋ยวคนลงมันไปห้องบนนะ แล้วแล้วพี่น้องเอทาเนอทาแปลงออกแกนันไทาแปลงออกแกัวเนอให้เพื่นเที่ยวทาเบล่งตัวข้าวเนอสามควเลืพี่น้องผักได้ไหมนี่ผักกันเมื่ออัน,นี้ควาพี่น้อง เานี่ข้าเห็ดนี่แหละนี่ข้าตอกตัวนี้เนาะตัวมันยังว่างอยู่นี่แหละตอนมีเสานี่นยังไกลเติบได้พี่น้องนี่แต่นี่เนาะตัวนี้หานี่นยังไกลเติบตัวนี้ข้ากามาตั้งแต่เห็ดครัวอะไรเนาะกา ไม่นีเพิ่นกนจจะต,ตอนแรกเพิ่นกับบริเฮตยังน้องพี่น้องเพิ่นกะผักก่อนเนาะกาน่าจะมืออื่นเพิ่นกะน่าจะเฮตต่อเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ามันขึ้นเฮฟังเบิ่งมืออื่นน้ำที่ตัวมครัวเข้ากับวัชร์เนาะพี่น้องกะมาทาเบิ่งมืออื่นฝนมันตกดินเลยเนาะพี่น้องพาหิ้งเขาเดิป่ะพี่น้องแล้วก็สละกิมิวเกษีเดิมเบิร์เพรื่องจะมีแล้วเนาะกะขอบคุณขอบใจทุกทีเบอร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องอที่เข้ามาติดตามเข้าชมงานเจ้าเจ้าคลิปเนาะ เ๋ยวเอาไว้ขอกันใหมคลิปนหน้าละพี่น้องจะรับคลิปนี้กัสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกล่าเข้ามาสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย